เป็นปีกมาก่อน
อา
แล้วช่วงท้ายผันตัวเองไปเล่นแบ็ค
ผมว่า ตุมว่า ผมว่าตุลน่ะหลอกผม อื้อฮือ ผมว่าน้อยคนน่ะแม่งจะรู้ว่ามันเล่น เคยเล่นให้แมนยูอะ
ย้ายมาจากทีมในพรีเมียร์ลีกย้ายมาจากแอสตันวิลล่าเอากระดานไหมครับเหมือนเหมือนรายการ
อ่า
สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมก็มีเกมมาท้าพี่ก๊อฟแข่งนะฮะหลังจากที่ครั้งที่แล้วเนี่ยพี่ก๊อฟชวนผมไปแข่งที่ช่องพี่ก๊อฟมาแล้วรอบหนึ่งรอบนี้เนี่ยชวนพี่ก๊อฟกลับมานะครับจะเอาคืนพี่ก๊อฟนะครับก็อยู่กับพี่ก๊อฟแล้วนะครับตอนนี้
อา อา อืม เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม
อ่า
อาคือจะมาเอาคืน
อ่าอย่าอย่าใช้คำว่าเอาคืนเลยครับเรียกว่าแบบ
อา
อืมลองดูบ้างแล้วกัน
อา โอเค ๆ มากติกาเป็นแบบไหนยังไงครับผม?
ก กติกาก็คือเหมือนของช่องพี่ก๊อฟเลยครับก่อนอื่นเลยผมป้ายยาก่อนแล้วกัน
<chuckles>
<laughs> ถ้าใครที่ยังไม่เคยดูนะฮะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่มุมขวาบนนะครับก็ที่ผมเคยไปเล่นที่ช่องพี่ก๊อฟนั่นแหละถ้าใครยังไม่เคยดูลองไปดูก่อนหน้านี้ได้กติกาก็คือเหมือนช่องพี่ก๊อฟเลยนะครับหนึ่งคำถามนะครับสี่ตัวเลือกตัวเลือกหนึ่งเนี่ยก็จะหักไปทีละห้าคะแนนคะแนนเต็มในหนึ่งข้อเนี่ยมันคือยี่สิบคะแนนประมาณนี้เลยนะครับถ้าอยากดูคำอธิบายละเอียดละเอียดเนี่ยลองไปดูที่ช่องพี่ก๊อฟครับผมแนะนำเลยมีมาแข่งด้วยหลายๆคนละสนุกสนุกทั้งนั้น
อืม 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 <laughs>
แล้วก็
เฮ้ย
ก่อนไปเล่นนะผมฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะฮะแล้วก็ช่องพี่ก๊อฟด้วยจริงๆอยากจะแนะนำช่องพี่ก๊อฟก่อนนะฮะแต่ช่องพี่ก๊อฟสี่แสนซับแล้วอ่ะอิจฉาอยากได้บ้าง
โอ๊ย อา เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
<laughs> ได้ครับ
เดี๋ยวก็มา อา
สาธุครับ
โอ๊ย ตื่น ตื่นเต้นเหมือนกันนะ
ตื่นเต้น
เพราะว่าเอาจริง ๆ อะ ผมเป็นคนถามมาตลอด แล้วผมก็ไม่เคยแข่งด้วย
ครับ
เออ แต่แต่เป็นรายการตัวเองจะมาแข่ง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย ยกเว้นไอ้เจ้าแก๊ปมันมาท้าพ่อแข่ง อะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับผม
อะ ผมพร้อมแล้ว
มา พร้อมใช่ไหมพี่ผมยังไม่พร้อมเลยครับ
ผมพร้อม ครับ ครับ อะ ชุย
<laughs> โอเค
บ้าบอจริงเชียว
มาครับผมคนแรกเลยนะฮะ
อืม อืม
อ่ะสี่ช้อยนะครับหนึ่งสองสามสี่ครับผมพี่ก๊อฟเลือกคำถามไหนก่อนไหนครับ
อืม แน่นอนครับผม เปิดหัวมาเนี่ยเบอร์ประจำตัวผมอะมันต้องมาแล้ว คือเบอร์ สี่ ครับผม
ครับผมเบอร์สี่นะครับคำถามของคุณคือเป็นนักเตะสายบวกครับ
อืม โอ้โฮ เย็ดเป็ด นักเตะสายบวกของแมนยูนี่โคตรเยอะ บอกเลย
ครับ
เอาแบบเร็ว
ลอง
ๆ เลยอะ คือถ้าเกิดขึ้นสายบวกมาจริง
อืม
ๆ เลยอะ คือคนเนี้ยคือชื่อขึ้นมาคนแรกเลยนั่นก็คือ รอย คีน
ครับ
บวกของแมนยูอะ มันก็ส่วนมากมันจะเป็นกองหลังกับกองกลาง กองหน้าแมนยูไม่ค่อยบวก แต่ว่าถามว่ามีไหม มันก็มี แต่ว่าอย่าง Rooney อะ ถามว่าบวกไหม มันก็บวกอะ ไล่มาก่อน รอย คีน พอล สโคลส์ อันนี้คือบวกเลย เวย์น รูนีย์ บวก
ครับครับ
เนมันยา วิดิช ก็บวก
ครับ
เอฟร่า ก็บวก
ครับ
แกรี่ เนวิล ก็บวก น้องเขา ฟิล เนวิล ก็บวก โอ้โฮตาย
ครับผม
แล้วยิ่งปัจจุบันเนี่ย ลิซานโด มาร์ติเนส
ครับ
ก็บวก อันนี้ก็บวกหนักเลย มาเลเซียตัวใหม่เราก็บวก
อ่าถึงเวลาที่ต้องตอบแล้วครับ
บู บรูโน่ คุณสมบัติที่มาบอกว่าสายบวกอะ ผมคิดถึงคนนี้แล้วกัน
ครับ
ขอตอบว่า รอย คีน ครับ
เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ
ครับผม
เป็นคำตอบที่ผิดครับ
อ้ ยาก มันบวกเยอะนักเตะแมนยูหรือผมคิดเยอะเกินไปวะ
ครับผม
อ่ะมา
มา
ต่อครับ
เหลืออีกสาม choice นะครับหนึ่งสองสามเลือกอะไรดีครับ
อืม เอาเลขคู่แล้วกันครับ เบอร์เบอร์สองครับ
เบอร์สองนะครับ สัญชาติเซอร์เบียครับ
อืม
ตอบได้แล้วผมว่า
โอ้ โอ้ยแน่นอนเซอร์เบียของในประวัติศาสตร์แมนยูนะครับ มีอยู่สองคนก็คือเนมันยามาติชแล้วก็จริงๆมาติชก็บวกนะ
<laughs> ครับ
แต่ว่าอ่ะ
อ้าว
ยังไงอ่ะคือผมเดาว่ายังไงมาติชอ่ะไม่ใช่แน่นอน ก็คือเป็นคนนี้นี่แหละ ก็คือเนมันยาวีดิชนั่นเองครับผม
อ่า
เป็นคำตอบสุดท้ายครับ
เป็นคำตอบที่ที่ <laughs> ถูกต้องครับ
เอ้ยผมเอ่ยชื่อเขามาแล้วนะ แต่ว่า
ใช่
มันเยอะอะมันเยอะ
ใช่มันเยอะจริงๆครับมันเยอะจริงๆนะแต่สายบวก
ตัวเลือกมันเยอะเกินไป
โอเคครับผมก็ข้อนี้นะฮะพี่ก๊อฟได้ไปสิบห้าคะแนนนะครับผม
อ่ะ
เดี๋ยวผมจดไว้จดผมจดไว้ก่อนผมจดไว้ก่อน
อ่ะ เก็บสะสมไป
โอเคครับผม
เออสะสมไป
มา
มา
ข้อต่อไปนะฮะหนึ่งสองสามสี่นะฮะเลือก choice ไหนดีครับ
อ่ะผมขอจำใจตัวเองอีกครั้งหนึ่งเบอร์สี่ครับ
อ่าเป็นนักเตะเอเชียครับ
เอเชียเหรอถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะมีแค่สามคนที่พอมีชื่อนะ
ครับ ครับ
คนแรกอ่ะคือจากประเทศจีนมาก่อนเพื่อนเลยคือตงฟางโจว
ครับ
แต่ตงฟางโจวอ่ะไม่น่าไม่น่าไม่น่าจะเอาเอาตงฟางโจวมาแน่นอนเพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะลืมไปแล้ว
ครับ
อีกสองคนครับผมก็คือเกาหลีกับญี่ปุ่นเนี่ยแหละก็คือปาร์คจีซองกับชินจิไอ
ครับ เอาละครับผม ถึงเวลาที่ต้องตอบแล้วครับ
ถ้าให้มาเลือกใน คากาวะคากาวะญี่ปุ่นกับเกาหลีปาร์คจีซองผมเป็นคำตอบสุดท้ายครับผมปาร์คจีซองไอ้ตีพลังกบ
<laughs> ครับ เฮียะ
เป็นคำตอบสุดท้ายครับผม
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
อา
<laughs>
สุดยอด
โอ้สุดยอด ทำไมทำไมพี่ถึงเลือกตอบปาจีซองฮะครับ
เออ คือผลงานในสนามอ่ะมันอาจมันอาจจะสูสีกันแต่ว่าด้วยความสำเร็จคืออันดับหนึ่งยังไงก็ต้องเป็นปาร์คจีซองแล้วก็
อือฮึ อืม
ปาร์คจีซองเนี่ยก็คือยังเป็นอันดับหนึ่งในส่วนในส่วนของเกาหลีนะที่นักเตะประสบความสำเร็จมากที่สุดณตอนนี้ถึงจะมีซองฮอมินมาแต่ว่าซองฮอมินเนี่ยมันยังเรื่องแชมป์อ่ะมันสู้ปาร์คจีซองไม่ได้แต่นั่นแหละครับอันนี้คือปัจจุบันอนาคตไม่แน่ย้ายมาแมนยูดีเผื่อได้แชมป์ซองฮอมินอ่ะ
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ อืม <laughs>
<laughs>
มาข้อต่อไปนะฮะข้อที่สามนะครับผมนักเตะคนนี้นะครับเขาคือใครนะครับอ่าสี่ choice นะครับผมหนึ่งสองสามสี่ครับเลือกข้อไหนดีครับ
ครับ อืม อืม เปลี่ยนบ้างแล้วกันเอาเบอร์สอง
เบอร์สองเหรอครับตำแหน่งของเขาเนี่ยคือมิดฟิลด์ครับ
โอ้โหตาย
<laughs>
ตายครับผมตายอย่างสงบศพสีเขียวเลยนะเพราะใส่เสื้อสีเขียว โอ้โฮ บ้าบอ ตำแหน่งมิดฟิลด์ แล้วเอามาคำถามคำถาม คืออันเนี้ย
ครับ
อันนี้ผมขอมั่วเลยแล้วกัน ก็คือผมเลือก
ครับ
Ryan Giggs
อื้อฮือ
ผมเลือก Ryan Giggs ครับ อันนี้คือ One Man Club แล้วก็น่าจะเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์นี่แหละ
อืม
อะ Ryan Giggs ครับ
ครับ
ตอบสุดท้ายครับ
เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ ผิดครับ
ครับผม
ผิดอยู่แล้วครับ
อาย
<chuckles> มันกว้างมากมันกว้างมากๆใช่ครับ
มันตัวเลือก กว้างมากจริง
มันกว้างมากๆจริงๆ
อา
โอเคครับผมเหลืออีกสามตัวเลือกนะครับ
เบอร์สองไม่เวิร์กว่ะ
หนึ่ง สาม แล้วก็สี่ครับผม
อา อา ผมขอเลือกเบอร์ สาม ครับ
อ่า อาจจะช่วยพี่ได้นะครับสำหรับเบอร์สามข้อนี้นะฮะ
อืม
ก็คือเสื้อของเขาเนี่ย ตอนที่เล่นเนี่ย เบอร์สามสิบเอ็ดครับ
เบอร์ สามสิบ เคยใส่เบอร์ สามสิบเอ็ด หรือว่า สามสิบเอ็ด ตลอด
ไม่รู้ครับ
ถ้าพูดมาว่าตอนเขาเล่นน่ะ แสดงว่าเป็นนักเตะตำนาน ซึ่งตอนเนี้ยไม่ได้เล่นแล้ว
<chuckles> อุ๊ย ผมหลุดปากไปเลยนะครับเนี่ย
โอ้โฮ
<laughs>
สามสิบเอ็ด ยากว่ะ
ผมเชื่อว่าถ้าเฉลยไปอ่ะ พี่ก๊อฟจะอ๋อเลย
เบอร์ตอนที่ขึ้นมาทีมชุดใหญ่ตอนแรก Beckham ไม่ใช่ Beckham มัน ยี่สิบสี่ Paul Scholes ก็ไม่ใช่อะ ผมจำเบอร์ Paul Scholes ไม่ได้ Roy Keane ไม่ใช่ Roy Keane ซื้อมา
อา
Giggs ไม่ใช่ เพราะตอบไปแล้ว
<chuckles>
โอ้โฮ ยากว่ะ
อ่ะผมผมเสริมให้อีกนิดนึง นักเตะคนเนี้ย
อืม
ไม่ได้ลึกขนาดนั้น ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คนที่แบบไกลตัวเราขนาดนั้นเลย คือถ้าพูดชื่อมาผมเชื่อว่าทุกคนอ๋อ ทุกคนรู้จักเขาหมด จริงๆพี่ไม่ใช่นักเตะลึก ไม่ใช่นักเตะที่แบบหาเดาได้ยากอะไรเลย
ดังกับแมนยูมาก่อนเปล่า
ฮะ อุ้ยไม่ได้ครับ
หรือดังหรือว่าดังกับทีมอื่นมาก่อน
อุ้ยถ้าไม่งั้นผมเฉลยเลยนะเนี่ย <laughs>
มาติชเหรอ มาติชใส่เบอร์ สามสิบเอ็ด เหรอ ใช่เปล่าวะ ผมจำไม่ได้ว่ะ อะ ผมตอบเลย ผมที่เอ่ยชื่อไปแล้วกัน เนมานย่ามาติช
ครับผม
ก่อนแล้วกัน
อื
มาติช
ม เป็นคำตอบสุดท้ายนะฮะ
ยืนยันคำตอบ อืม
เป็นคำตอบที่ผิดนะฮะ โอ้โห
เออ
มาเหลือ
อาโอเค
ข้อหนึ่งกับข้อสี่ครับ
มา ข้อ หนึ่ง ครับ
อ่า ย้ายมาจากลีกเยอรมันครับผม คิดดีๆครับ ลองนึกดีๆ
ย้ายมาจาก
ลองนึกดีๆครับ
ย้ายมาจากลีกเยอรมันด้วยเหรอ?
ใช่ครับ
ชัด ๆ ที่สุดเลย คืออันเนี้ยนักเตะ บ ขวัญใจของผมด้วยอะ ก็คือ Owen Hargreaves แต่ Hargreaves ไม่เคยใส่
ครับ
สามสิบเอ็ด แมนยูกับเยอรมันเหรอ โอ้โฮ ทำไม blank เลยอะ
ลองลองนึกดูดีๆพี่ลองนึกดูดี
เออ โอ้โฮ ลีก ลีก คำว่าลีกเยอรมันอะ เขาอาจจะไม่ใช่ทีมชาติเยอรมันก็ได้ แต่ว่าย้ายมาจากลีกเยอรมัน เคยใส่เบอร์ สามสิบเอ็ด Sancho เหรอ Sancho มันก็มา มันก็ ยี่สิบห้า เลยอะ มันจะ สามสิบเอ็ด ไม่ได้อะ ใครวะ Ronaldo ไม่ใช่ Rooney ไม่ใช่ นี่พยายาม ผม ผมพยายามตัด ๆ ออกไปเลยนะ เอาที่แบบ
ๆ ครับ
โอ้โฮ blank เลย อันนี้ อันนี้ อันนี้แบบ blank แบบ ยอม
ยอมเลยเหรอพี่
ยอมจริง อันนี้ เออ อันนี้คิดไม่ออกเลย
อ่ะงั้นงั้นผมเอาเอาข้อที่สี่มาให้พี่อีกทีหนึ่งแล้วกันเผื่อพี่นึกออก
ขอยอมเลยครับ อืม อืม
เขาเคยคว้าแชมป์โลกครับ
คว้าแชมป์โลกนี่คือทีมชาติ
ฟุตบอลโลกอะครับ ใช่
อ๋อ
อ๋อไหมครับ
ใช่ ลืม ลืมคนนี้ไปเลย
ใช่
คือ
ใช่ครับผม
มาผิดที่ มาในเวลาที่มันผิด มาในเวลาที่แมนยูมันฟอร์มไม่ค่อยดี
ใช่ครับ
แต่ว่าด้วยส่วนตัวเขาอะ คือมัน work มากเลยอะ
ใช่ครับ
นั่นคือ อาร์โน ชวาร์เซเน็กเกอร์ ครับผม
แฮมแฮม
<chuckles> บาสเตียน ชวานสไตเกอร์ นั่นเองโอ้
ใช่ครับผม
ลืมไปได้ไงคนนี้ แหมโอเค
เป็นเป็นคนที่แฟนบอลอย่างเราหลายๆคนลืมเขาไปจริงๆผมเชื่อว่าถ้าเขาย้ายเข้ามาในยุคนี้ในยุคก่อนที่อีริกเซนจะมาก็ได้เขาจะเป็นหัวใจในแดนกลางของทีมเลยจริงๆใช่ครับ
อืม อืม เอ๊ ย เสียดาย พลาดไปนิดเดียวมันติด
ใช่ไหมครับพอพูดชื่อแล้วมันอ๋อเลยข้อถัดมานะครับคนนี้ผมว่าพี่รู้จักดีมาสำหรับนักเตะคนนี้นะครับสี่ตัวเลือกนะครับช้อยส์แรกเอาใครดีครับ
นิดหนึ่งอะ อืม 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 ไม่เอาแล้ว ผมไม่เบอร์มั่วแล้ว ผมเอาเบอร์ สี่นี่แหละ เบอร์ผม
อ่าเบอร์สี่นะครับมันอยู่มาจะแปดปีแล้วครับ
เบอร์ สี่ ครับ ออกอากาศได้เหรอ?
ไม่ไม่ใช่
ฮะ คือ จะ จะลงคลิปกันได้ใช่ไหม?
ไม่ใช่
ไม่ ไม่ใช่ ปอ ปะปะอะไรไม่ใช่ใช่ไหม?
ไม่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 ติดอ่างแล้วไม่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 
อ๋อ เออไม่รู้ไม่ไม่รู้ เออ ไม่ ไม่รู้ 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 อยู่มาจะ แปด ปีแล้วเหรอ
ครับผม
อยู่มาจะแปะ คำว่าอยู่มาจะ แปด ปีแล้วเนี่ย มันต้องเป็นนักฟุตบอลในยุคปัจจุบัน แปด ปี สองพันสิบสี่ ผมคิดก่อน สองพันสิบสี่ อะ มันอยู่ในยุคที่ เหมือน David Moyes เลยว่ะ Bruno ไม่ใช่
ครับ
เฟร็ดเปล่า เฟร็ด เฟร็ดก็ไม่ ถามว่าได้ไหม มันก็ มันมีเฟร็ดกับ Luke Shaw สอง คน
จะแปดปีนะครับไม่ไม่ได้หมายความว่ามันอยู่มาแปดปีแล้วนะฮะ
ชิบหายแล้ว จะ แปด ปี
อันนี้หมายถึงนักฟุตบอลนะครับ
งามไส้แล้วทีนี้
อันนี้ผมหมายถึงนักฟุตบอลนะครับทุกคนอันนี้หมายถึงนักฟุตบอลนะครับ
เออ อะ
ครับ
เนี่ยแหละ ผม ตัวเลือกแรกผมพยายามตัด ๆ มาแล้ว คำว่า แปด ปีเนี่ยมันก็คือจะ แปด ปี มันก็คือต้องเล่นมานานนั่นแหละ เฟร็ดครับผม
ครับ
เป็นคำตอบสุดท้าย
เป็นคำตอบที่ผิดนะครับเฟสเพิ่งย้ายมาตอนช่วงช่วงท้ายของยุคมูรินโญ่ป่ะพี่
อืม ไม่ ไม่แน่ใจว่ะ
ใช่ครับช่วง
จำจำตัวเลขไม่ได้ อืม
ถ้าถ้าถ้าผมจำไม่ผิดมันคือช่วงท้ายๆของยุคมูรินโญ่เหลืออีกสามข้อนะครับสำหรับนักเตะคนนี้
มา อืม
หนึ่ง สอง สามครับผม
สามครับ
เลือกข้อไหนดีสัญชาติฝรั่งเศสครับ
สัญชาติฝรั่งเศส Pogba เหรอ สัญชาติฝรั่งเศสของแมนยู มันก็จะมี Martial กับ Pogba ซึ่ง Pogba มันไม่ใช่นักเตะแมนยูปัจจุบัน แต่ถามว่าจะเอามาแข่งในคำถามได้ไหม มันก็ได้ เพราะมันก็เคยเล่นอยู่แมนยูนะ
แต่มันอยู่มาจะแปดปีนะครับ <laughs>
อะ ผมตอบว่า Anthony Martial ครับ
เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ
ครับผม
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องแล้วครับ
เออ
ผมผมอะอยากจบข้อนี้ให้เร็วที่สุดเลยพี่
โอ้โฮ
ยิ่งเน้นคำว่าจะแปดปีรู้สึกเหมือนจะเกมยังไงก็ไม่รู้
เออ เออ แปด ปีมัน นั่นแหละ เออเมื่อไรจะไปสักทีก็ไม่รู้
ใช่ครับก็เหมือนเหมือนที่พี่ก๊อฟวิเคราะห์มานั่นแหละครับถูกแล้วก็ตั้งแต่ปี
อา
สองพันสิบสี่ ใช่ไหมครับอองโทนี่มาซิยาวย้ายมาตอนฤดูกาล
อืม
สองพันสิบสี่ เนี่ยแหละย้ายมาในยุคของหลุยส์ฟานกาล
โอ
ก็ระยะเวลาประมาณนี้เลยก่อนไปข้อต่อไปนะยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกด Subscribe ช่องพี่ก๊อฟเอาไว้ด้วยนะแล้วก็ฝากกด
้ อืม
Subscribe ช่องผมเอาไว้ด้วยละกันมาครับผมมาที่ข้อถัดมานะครับนักเตะคนนี้เขาคือใครนะครับหนึ่งสองสามสี่เลือกใครดีครับ
อืม อืม อ่า ผมเลือกเบอร์ หนึ่ง ครับ
เบอร์หนึ่งนะครับเขามาจากสัญชาติสวีดิชครับก็คือเป็นคนสวีเดน
อืม สวีเดนในแมนยู ถ้าดัง ๆ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะมีแค่สอง
ครับ
คน คือ Zlatan Ibrahimovic
ครับ
กับ Henrik Larsson Larsson เนี่ย อื้อฮือ ผมว่าน้อยคนน่ะแม่งจะรู้ว่ามันเล่น เคยเล่นให้แมนยูอะ ม ไม่มีใครแล้ว สวีเดน Zlatan Ibrahimovic ครับ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เออ พระเจ้าของเรา พระเจ้าของเรา
ใช่ครับ
โอเค ถือว่าตัวเลือก เลือก เลือกมาดีสวีเดนน้อยมาก
ตัวเรื่องนี้ตัวเรื่องนี้ได้ได้แบบตรงเป้าเลยผมเสริมให้อีกคนนึงแล้วกันนะฮะสัญชาติสวีเดนในยูไนเต็ดตอนนี้เนี่ยก็คืออันโทนี่อิลังกานี่แหละ
อืม อ้าว มันสวีเดนเหรอวะ?
ใช่พี่
เหรอ?
ใช่
มัน อ้าว เหรอ นึกว่า นึกว่าไปทางฝรั่งเศส ไปทางอะไรพวกนั้น ไปทางแอฟริกัน อะไรอย่างเงี้ย
สวีเดนครับผม
โอเค
อ่าคนถัดมานะครับ คนนี้เนี่ยผมว่า
อา
อาจจะไม่ยาก มาลองดูนะครับนักเตะคนนี้เป็นใครนะครับผมหนึ่งสองสามสี่เลือกข้อไหนดีครับ
อืม อืม เอาเบอร์ สี่ ครับ
ได้ช้อยส์ยากเลยนะครับ
ไอ้ยา
ช้อย
เอา ต ไอ้ ไม่เอา ไอ้ มิดฟิลด์ กองหลัง กองหน้า อะไรอย่างงี้ แย่นะอะ
อ่า
ลองว่ามาสิ
ปัจจุบันยังเล่นอยู่ครับ
โอ้โฮ ปัจจุบันก็เล่นอยู่
หมายถึงว่ายังเล่นกับยูไนเต็ดอยู่แหละครับ
ต้องต้องแอบบอก
อือฮึ
เมื่อกี้เพิ่งจะถ่าย ถ่ายคลิปกับตุลไปในช่องของผมนะ ก็คือเราจัด Tier list กัน
ครับ
เพิ่ง นักเตะปัจจุบันนี่แหละ ยี่สิบเก้า คน
ครับ
หนึ่ง ใน ยี่สิบเก้า ที่ผมจะต้องมาเดา โอ้โฮ ตายแล้ว อะ เอาชื่อชัด แล้วก็การพูดถึง หรือว่าการอะไร น่าจะ ถ้านับตอนเนี้ยก็น่าจะมีชื่อเสียงใน หน้าข่าว หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
ของแมนยูน่าจะเยอะ
ผมผมใบ้ผมใบ้ให้เพิ่มอีกนิดนึงก็ได้ว่าเขาเป็นตัวจริง
อืม
อันนี้ใบ้สุดๆแล้วนะพี่
ไอ้ที่จะตอบไปอะ เมื่อกี้ไม่ใช่ตัวจริงทั้งคู่เลย งามไส้แล้วกู
ครับ
เกือบแล้ว เมื่อกี้ผมกะจะเลือกระหว่าง Harry Maguire กับ Cristiano Ronaldo นะ
โอ้โห
แต่ในเมื่อบอกมาอย่างเงี้ยว่าเป็นตัวจริงอะ
ครับ
ตัวจริงของแมนยู ณ
ครับ
ปัจจุบันที่มีการพูดถึงเยอะ ๆ ก็มี Lisandro Martinez
ครับ
มี Scott McTominay
อืม
Christian Eriksen สามแล้วนะ
ครับ
Bruno ไม่น่าใช่ กับ Antony อีกคนหนึ่งเป็น สี่
ครับ
ให้เลือกไอ้ สี่ คนเนี้ย อะ เอามัน
ครับ
Scott McTominay ครับ
เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ
สุดท้าย สุดท้ายครับ
เป็นคำตอบที่ผิดครับ
ไอ้ยา มีเน้นเสียงด้วย งามไส้ อ้าวมาตัวเลือกต่อไป
มา หนึ่งสองสามครับผม เลือกอะไรดีครับ
สามครับสามครับ
สามนะครับ สัญชาติโปรตุเกสครับ
อืม โอ้ยตัวจริงมันมีสองคนในสัญชาติโปรตุเกสอ่ะคือบูโน่แฟร์นันกับดิเอโก้ดาโลเพราะว่าโรนัลโดตอนนี้มันไม่ใช่ตัวจริง
ครับผม อ่าครับผม
ถ้าเอาสองคนเนี้ยบูโน่ครับผมบูโน่แฟร์นันเดสเป็นคำตอบสุดท้ายครับ
เสียใจด้วยนะครับ เป็นคำตอบที่ผิดนะครับ
โอ้ยยังผิดอยู่อีกเหรอ
<laughs>
ใจร้ายจังวะดาโล่เหรอคุณเอาดาโล่มาถามผมเนี่ยนะเอาผมเอาคุณสมบัติก่อนเหลืออะไรมั่งหนึ่งสองป่ะ
อ่ะ ใช่ครับ
เอาสองอะ
เป็นฟูลแบ็คครับ
กองหลังนั่นไงว่าแล้วโอ้โหจิตใจทำด้วยอะไร
<laughs> โอ้ ย
บูบูโน่กับ
<coughs>
ดาโล่อ่ะคุณเอามาเทียบกันแล้วก็เอาดาโล่มาถามผมว่าโอ้โหคำถามโหดโหดมาก
โอ้ย โอ้
เดียโก้ดาโล่เนี่ยแหละครับผมฟูลแบ็ก
ย ใช่ครับผม
มีคนเดียวอืม
เป็นคำตอบที่ถูกแล้วล่ะครับ เพราะเหลืออยู่คนเดียวแล้วจริงๆ มาครับผม
นี่เหลือกี่ข้อเนี่ย
ตอนนี้เหลืออีกสี่ข้อนะครับ สี่ข้อสุดท้าย
อ่ะ
มา นักเตะคนนี้คือใครนะครับ
อืม
หนึ่งสองสามสี่เลือกอะไรดีครับ
อืม อ่ะขออีกทีเบอร์สี่ครับ
สัญชาติฮอลแลนด์ครับ
ฮอลแลนด์มาซะเยอะเลยฮอล
<laughs>
แลนด์
สัญชาตินะครับสัญชาติฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์เลย
อือฮึ
สัญชาติฮอลแลนด์ฮอลแลนด์กับกับแมนยูอ่ะถ้าฮอลแลนด์ที่ปังๆที่สุดเลยกับแมนยูก็คือโรบินฟานเพอร์ซี่
อืม ครับ
ฟานเดอร์เบกเอาฟานเดอร์เบกเหรอฟานเดอร์เบกมันไม่ค่อยได้ลงแล้วนะฮอลแลนด์อ่ะเอามีฟานเดอร์ซาด้วยโอ้โหฟานเดอร์เบกเหรอทำไมผมไปคิดถึงฟานเดอร์เบกว่าเดี๋ยวก่อนผมพยายามคิดก่อนว่าฮอลแลนด์กับแมนยูอ่ะอ่าต้องบอกว่าฮอลแลนด์กับแมนยูอ่ะมันมีไม่ค่อยเยอะอ่าอืม
<laughs> อ่ะผมผมพูดให้อีกนิดนึงว่ามีอีกเยอะเลยครับ สัญชาติฮอลแลนด์ของแมนยู
ใช่ไหมทำไมผมคิดถึงแค่นี้วะแต่ไม่หรอก
อ่าแต่เชื่อเชื่อเชื่อมั่นในตัวเองครับ
ตุนหลอก ผมว่าตุนว่าผมว่าตุนอ่ะหลอกผมตั้งแต่ไอ้ดาโลเมื่อกี้แล้ว
<laughs>
อ้าวผมผมตอบคนนี้แล้วกันผมชอบเป็นอันดับต้นๆของ manchester united เลย
ครับผม
นั่นก็คือโรบินฟานเพอร์ซี่ครับ
เป็นคำตอบสุดท้ายไหมครับ
สุดท้ายครับผมยืนยันไอ้
เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วครับพี่
อ้า
<laughs>
ว
อันนี้สุดจริงๆฮะ อันนี้สุดจริง
เอ้ย ท่าฟานเพอร์ซี่เลยนี่เลยกางมือแล้วก็
โอ้โห
อื้อหือซี่เบอร์ยี่สิบของเราเข้ามาแล้วก็ได้แชมป์สมัยที่ยี่สิบด้วยวู้ยอด
ใช่ครับ อื้อหือ
แล้วก็
จริงฮะ
อันนั้นเขาเข้ามาใส่เบอร์ยี่สิบได้แชมป์สมัยที่ยี่สิบใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เออแล้วก็ปีนี้ของเราก็คือแอนโทนีเข้ามาใส่เบอร์ยี่สิบเอ็ดนั่นหมายความว่า
ครับ ยังไม่ได้แชมป์
<laughs> มาต่อครับผมโอ้ยได้คะแนนเต็มมากดีใจเว้ย
<laughs> โอเคครับผม ข้อถัดมานะครับ
อืม
นักเตะคนนี้เขาคือใครนะครับ
อืม
หนึ่ง สองสาม
อืม
แล้วก็สี่ครับผม
เบอร์สี่ครับ
เขาเป็นปีกธรรมชาติครับ
<chuckles> สี่ <chuckles> โอ้โห
<laughs>
ปีกธรรมชาติแสดงว่าไอ้พวกที่ถูกปรุงแต่งมาเป็นปีกอ่ะมันก็ไม่ใช่ปีกธรรมชาติ
แต่มันไม่ได้แปลว่าเขาจะเล่นปีกตลอดไปนะครับ
ซึ่งปีกธรรมชาติแมน
อุ้ย
ไม่ไม่ไม่อันนี้หลอกอันนี้หลอกผมมาปีกธรรมชาติถ้าถ้าขึ้นต้นคุณสมบัติด้วยปีกธรรมชาติยังไงว่าก็ต้องโด่งดังในตำแหน่งปีก
อุ้ย ครับ
แน่นอนคุณเอาไม่จะปีกตลอดไปอ่ะคุณไม่ต้องมาหลอกผมคุณหลอกผมไม่ได้หรอกถ้าพูดถึงแต่พูดถึงปีกแมนยูธรรมชาติจริงๆอ่ะ
<laughs> ครับ
อ่าแลนกิ๊กแน่นอนขึ้นมาในหัวเลย
ครับ
เดวิดเบคแฮม
ครับ
เดวิดเบคแฮมก็ถามว่าได้ไหมได้มันก็คือปีกขวาที่แบบว่าณตอนนั้นเลย
อือฮึ ครับ
เจดอนซานโชปีกธรรมชาติอันนี้ก็ธรรมชาติเลยเพราะว่ามาซ้ายขวาแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดไม่ใช่ปีกธรรมชาติมันเริ่มมาจากกองหน้าแล้วมันค่อยถูกปรับไปเล่นปีกแล้วมันก็กลับมากองหน้า
อือฮึ ครับ
แอนโทนีนักเตะตัวใหม่สุดที่เพิ่งย้ายเข้ามาก็ปีกธรรมชาติเหมือนกันถ้าให้เลือกหนึ่งในสี่คนนี้เลือกตัดตัดซันโชไปก่อนไม่ใช่ไม่น่าใช่ซันโชอ่ะผมตอบเอามันเลย
ครับ ครับ
เอาใจเอาใจแฟน manchester united นะปัจจุบันเลย
ครับ
อันโทนี่ครับผม
<chuckles> เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับเป็นคำตอบที่
เป็นคำตอบสุดท้าย
ผิดครับ
โอ้
<chuckles>
ย
ลองคิดดีๆฮะไอ้ที่ผมใบ้พี่เมื่อกี้แหละ
อ่ะเราต้อง เราต้อง
ผมไม่ได้หลอกพี่หรอก
เราต้องพึ่งคุณสมบัติอีกอีกข้อหนึ่งมาครับผม
มาครับผม
ข้อหนึ่งครับข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งนะฮะ ย้ายมาจากทีมในพรีเมียร์ลีกครับ
โอ้โหย้ายมาจากทีมในพรีเมียร์ลีกไอ้ที่ผมคิดไปเนี่ยไอ้สี่ตัวเนี้ยไม่ใช่เลยมาต้าอยู่ในข่ายอีกคนนึงมาต้าก็น่าจะใช่เดี๋ยวก่อนผมขออนุญาตคิดก่อน
ได้ครับ เอากระดานไหมครับ เหมือนเหมือนรายการ
อ่าไม่ไม่ไม่ต้องมีอันนี้อยู่ในหัวอยู่ในหัว
อ๋ออ๋อ
ทำไมคิดถึงมาต้าคนเดียวเลยอ่ะที่มันจะดังพอเอามาตั้งคำถามได้อ่ะอ่ะผมตอบเลยแล้วกันไม่เสียเวลา
คน อ่ะ ได้ครับครับผม
ฮวนมาต้าครับผม
เป็นคำตอบสุดท้ายนะฮะ
ใช่ครับยืนยันคำตอบ
เป็นคำตอบที่ผิดนะครับ
โอ้โหใครวะ
คิดดีๆฮะ
ใครวะเนี่ยเหลือเบอร์อะไรบ้าง
เหลือเบอร์สองกับเบอร์สามครับ
เอาเบอร์สามครับ
เบอร์สามนะครับ เขาเคยเป็นกัปตันทีมครับ
โอ้โหไล่มาเลยรอยคีนแกรี่เนวิลเวลูนี่เหรอเวลูนี่มันปีกเหรอเวลูนี่มันกองหน้านะเดี๋ยวว่าถ้าถ้าคำตอบเป็นเวลูนี่เนี่ยผมเถียงเลยนะ
ครับ
คุยกันยาวเลยนะ
ได้ครับ <chuckles>
ผมกำลังไล่พูดกัปตันทีมแมนยูแฮร์รี่แม็กไกวร์บรูโน่แฟร์นันเดนิสเออร์วินอันนั้นมันกองหลัง
ครับ
ผมลืมกัปตันทีมคนไหนไปอีกปะวะอ่า
ลองคิดดูดีๆครับ ลองคิดดูดีๆ พูดมายังไงก็อ๋อ
ผมลืมกัปตันทีมคนไหน
จริงๆ <chuckles>
อันโตนิโอวาเลนเซียก็เคยเป็นกัปตันทีมแต่เขาไม่มันย้ายมาจากไหนวะมันย้ายมาจากพรีเมียร์ลีกหรือเปล่าไม่แน่ใจวีแกนเหรอโอ้โหตายเลยอ่ะแล้วไปเคยเป็นกัปตันทีมด้วย
ใช่ครับ
โอ้ตายแล้ว
ลืมใครไปหรือเปล่าครับ
คัน
หมดแล้วหรือเปล่า
ทำไม ทำไมหัวสมองมันเบลอขนาดนี้วะเนี่ยคันโตน่าก็ไม่ใช่
<chuckles> โอ้ โอ้ปกติพี่เป็นฝ่ายถามครับ
เออว่ะ พอมาเล่นเองแล้วแม่งรู้สึกกดดันมากเลยอะ
มาครับ
เฮ้ย ยอมว่ะ อันนี้ อันนี้ยอม ขอตัวเลือกสุดท้าย
โหนี่ยอมเลย
คิด
ได้ครับตัวเลือกสุดท้ายนะฮะ
เออ คิดไม่ออก
สัญชาติอังกฤษครับ
อืม ว่ะ ปีกแมนยูเป็นกัปตันทีม อะ ตอบ Wayne Rooney ก็ได้
เป็นคำตอบสุดท้ายไหมครับ
ไม่รู้คิดไม่ออกจริง ๆ ยืนยันคำตอบครับ อันนี้ blank มากเลย
เป็นคำตอบที่ผิดแล้วครับ
อาใครครับ?
เป็นปีกอ่ะเดี๋ยวผมลองเดี๋ยวผมลองขยายความนะเป็นปีกมาก่อน
อา
แล้วช่วงท้ายผันตัวเองไปเล่นแบ็คย้ายมาจากทีมในพรีเมียร์ลีกย้ายมาจากแอสตันวิลล่า
โอ้ คุณเอาคนนี้มา ทุกวันนี้มันก็เล่นอยู่ Aston Villa ทุกวันนี้มันก็เล่นอยู่
แต่
คุณเอาคนแบบนี้มาตั้งคำถามผมเนี่ยนะ
อุ้ยพี่แต่เขา
คุณโหดมากครับ
อุ้ยแต่เขาเคยเป็นกัปตันนะพี่
คุณตุล คุณตุล คุณใจร้ายกับผมมาก
อุ้ยผมกราบ
ผมไม่ได้คิด ผมไม่ได้คิดถึงเขาเลยอะ เอาพูดตรง ๆเลยแต่ว่าอ่า
จริงเหรอ
ขยายมาอย่างเงี้ย รู้แล้ว นั่นก็คือศาสตราจารย์
ใช่ครับ
ดอกเตอร์ยังของเรานั่นเอง
ใช่ครับผมคนนั้นแหละครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องเพราะว่าผมผมผมเชื่อว่าพี่ก๊อฟน่าจะมี
โอ้โฮ
moment ดีๆกับเขาอยู่บ้าง moment ที่แบบเขา
ไม่มี
จริงเหรอที่ยิงปั่นใส่อาร์เซนอลอย่างเงี้ยสวยๆเลยไม่มีเลยเหรอ
ผมตอบเลย ไม่ ผม
อุ้ย
อะ ด้วย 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 อ่า กับคนอื่นผมไม่รู้นะ แต่กับผมเองอะ
ครับ
ผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบยัง
อ๋อ
มัน มันดูเงอะ ๆ งัก ๆ เงอะ ๆ งัก ๆ ยังไงก็ไม่รู้อะ เออแต่
ครับ
แต่ใน เขาอยู่ในฟอร์มที่ดีอะมันก็มีนะ แต่ แต่ด้วยส่วนตัวผมไม่ ผมไม่ค่อยชอบ ผมก็เลย
อื มเลยแบบ
บุ๊บไปเลย
เหมือนจะแบบลืมนึกถึงเขาไปเลยโอ้น่าเสียดายฮะ
เออโอ๊ย
แต่ไม่เป็นไรครับก็
อดได้คะแนน อืม
ข้อนี้ไม่เป็นไรมันก็ดูเหมือนจะยากจริงๆแหละแต่แต่จริงๆมันใกล้ตัวเรานิดเดียวเอง
อืมไม่ใช่ยากจริง ๆ แหละ มันมันยาก
ยากมาก
ไม่ใช่ยากจริง ๆ แหละ มันยาก
ๆโอ้ย
ใจทำด้วยอะไร
รู้สึกผิดเลย
อา โอเคครับผม ข้อต่อไป เฮ้ยเสียดาย
อีกสองข้อสุดท้ายนะฮะอีกสองข้อสุดท้ายของเราผมเชื่อว่าคนนี้
โอเค อืม
ผมว่าพี่ก๊อฟน่าจะตอบได้นักเตะคนนี้คือใครครับหนึ่งสองสามสี่ครับผม
อืม เบอร์ สี่ ครับ อืม
นักเตะคนนี้เนี่ยปัจจุบันเขาเลิกเล่นไปแล้วนะครับ
<chuckles> ไอ้งามไส้
<laughs>
<laughs> คุณสมบัติโหดร้ายกับผมมาก
ครับผม
โอ้ เลิกเล่นไปแล้วอะ มันก็เลิกเล่น มัน ไอ้ดัง ๆ มันก็เลิกเล่นไปหมดแล้วอะ
ครับผม
เออ อะ ผม ผมไม่รู้อะ เออ ถ้า ถ้าคิดถึงแมนยูก็น่าจะคิดถึงเขาคนนี้ได้อะ ผมเลือกตอบ Roy Keane แล้วกันครับ
เป็นคำตอบสุดท้ายไหมครับ
สุดท้ายครับ ยืนยันเลย ไม่รู้ใครแล้ว ยากจริง
เป็นคำตอบที่ผิดแหละครับ
อา
อ่า
โอ้โฮ ยากจริง
โอเคครับ
เลิกเล่นไปแล้ว โอ้โฮ <chuckles> อะ
มันกว้างมันค่อนข้างกว้าง
สาม ครับ
ข้อสามนะครับ
ครับ อืม
แยกทางกับสโมสรไม่ค่อยดีครับ
แยกทางกับสโมสรไม่ดี ที่ ที่เป็นข่าวและดัง ๆ เลยที่แยกไม่ดีอะ
ครับ
มันก็มี David Beckham เพราะว่ามันโดนไล่แต่เบ
สตั๊ดใช่ไหมฮะอือฮึ
David Beckham มัน มัน มันคือไอคอนของ Manchester United เลย
อือฮึ
อ่า อีกคนหนึ่งก็คือ Jaap Jaap Stam Jaap Stam เนี่ยไปเขียนหนังสือด่าเซอร์
อืม
Carlos Tevez เหรอ Carlos Tevez นี่ด่าแมนยูหนัก ๆ มากเลย แต่ผมไม่มั่นใจว่าตอนนี้มันแขวนสตั๊ดหรือยังวะ เอาอีกแล้ว มันต้องไม่
<laughs>
มันมันต้องไม่ใช่ยุคเก่าขนาดยุคเซอร์อ่ะมันน่าจะเป็นยุค ยุคยุคเนี่ยยุคยุคใกล้ๆเนี้ยแต่ว่าคนไหนที่มันแขวนสตั๊ดด้วยเลยคุณสมบัติก็คืออะไรนะอีกทีนึง
อ่าปัจจุบันเลิกเล่นไปแล้วนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็คือแยกทางกับสโมสรไม่ค่อยดีคำพูดคำจาผมเหมือนปั่นแต่ผมไม่ได้ปั่นพี่เลยนะ
เลิกเล่นไปแล้ว ที่มันออกไปแล้วมัน
ผมช่วยพี่เสมอ
ผมตอบยับสตัมป์แล้วกันครับ
เป็นคำตอบสุดท้ายไหมครับ
สุดท้ายครับ
เป็นคำตอบที่
เสียงต่ำมาอีกแล้วกู
ที่
เอ
ถูกต้องพี่
้ย เอ้ย มันก็มีไม่กี่คนน่ะไปคิดเยอะเกินไปแต่ไม่ไม่หรอกมันก็ต้องคิดเยอะๆนี่แหละเออ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ถูกต้อง
เอาจริงๆถ้าเกิดในหัวข้อที่จากกันด้วยดีจากกันด้วยไม่ดีมันมีไม่กี่คนมันมีไม่กี่คนที่จากกับแมนยูไม่ดีซึ่งยาสตาร์มาเป็นคนหนึ่งไปเขียนหนังสือ
ใช่ครับ โอ้ อืม
อัตชีวประวัติของตัวเองด่าเซอร์เรียบร้อยเลยครับหนังสือออกปุ๊บอีกสองเดือนมึงออกตามหนังสือมึงเลยครับผม <laughs> มา
ครับผม โอ้ ครับผม ตามนั้นเลย มาข้อสุดท้ายของเราแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้
ครับ
นักเตะคนนี้คือใครนะครับ
อืม คริสเตียโนโรนัลโดครับผม
ยังครับ
อย่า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 
<laughs>
อ่ะข้อสุดท้ายแล้วยังไงผม
หนึ่งสองสามสี่เลือกอะไรดีครับ
ผมผมเลือกเบอร์สี่นี่แหละ
อ่าไม่แน่นะครับ ไม่แน่ผมว่าพี่อาจจะตอบได้ เขาใส่เสื้อเบอร์แปดครับ
แต่ เมื่อกี้ผมโดนโยกหลอกไปทีนึงแล้วไอ้บรูโน่แฟร์นันเดสกับไอ้ดาโล ซึ่งมันคำตอบมันคือดาโลโหบรูโน่มันเพิ่งมาใส่ฤดูกาลนี้จะเอามาถามคำถามเลยเหรอ โหดร้ายไปนะเบอร์แปดแมนยูอ่ะเราเราไล่กลับไป
ครับ
มีฮวนมาต้าใส่มาใส่มานานมาก
อ่า ครับ
แอนเดอร์สัน
ครับ
ดิกกี้บัต
ครับ
แค่นี้เบอร์แปดเบอร์แปดไม่
อ่า
เบอร์แปดหลังจากจบยุคนิกกี้บัตก็เบอร์แปดก็เว้นว่างมาว่างหรือเปล่าวะอันนี้ข้อมูลผมไม่ค่อยแน่ใจแต่ว่าที่มาพีคอีกทีหนึ่งของเบอร์แปดก็คือ ฮวนมาต้าครับจากนิกกี้บัตมาเป็นแอนเดอร์สันก่อนแอนเดอร์สันบราซิลแอนเดอร์บราซิลเซินเจิ้นไอ้งามไส้
ไม่ซื้อแสนเจน
แอนเดอร์สัน แอนเดอร์สันแล้วก็มามาต้าแล้วก็มาต้าออกไปเนี่ยโอ้ทำคลิปในอินสตาแกรมสวยงามส่งต่อเบอร์แปดให้บรูโน่แฟร์นันไม่มาต้าก็บรูโน่เอ้าผมเดาเลย
<laughs> ครับผม
ผมเดาอ่ะ ผมขอมันอีกทีนึงดูดิตุนมันจะหลอกผมป่ะบรูโน่แฟร์นันเดสครับ
ครับ เป็นคำตอบสุดท้ายไหมครับ
ตอบคำตอบสุดท้าย สุดท้ายเลย
เป็นคำตอบที่ ผิดนะครับ
อืม
<laughs> ลองคิดดูดีๆครับ ลองคิดดูดีๆ มาเหลืออีกสาม choice ครับผม
เอานี่นะ
อีกสาม choice ไม่ยากครับ
เบอร์สามครับเบอร์
คนนี้ไม่ยาก
เบอร์สาม
เบอร์สาม โอเคครับผม
อืม
choice นี้ก็คือเพื่อนๆร่วมทีมเนี่ยรักเขามากๆเลย
ก็รักกันทุกคนปะวะ
ไม่ครับ คนนี้พิเศษ
มันก็รักกันทุกคนอ่ะ
คนนี้พิเศษครับ
มีอยู่คนเดียวครับผมฮวนมาต้าครับผม
ครับผม เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ
ตอบแล้วสุดท้ายแล้วฮวนมาฮวนมาต้านี่แหละ
อืม เป็นคำตอบที่
ถูกไหนก็ถูก
ยังไงก็ถูกเลยครับ ถูกต้องแล้วค่ะ
เอ อ เออ อุ๊ย เมื่อกี้ก็พูดมาแล้วนะ
<chuckles>
แค่ แค่เดาอะสอง
ใช่ครับ
คนระหว่าง ระหว่าง Bruno กับ Juan Mata ดูสิ ไปติด ยึดติดกับ Bruno มากเกินไป ตอบมัน สอง ข้อ
<chuckles>
ผิดมัน สอง ข้อเลยนะ Bruno นะ อะ
อืม
สนุกมาก
โอ้โฮ
โอเค
โอเคครับผมสรุปคะแนนให้พี่ก๊อบเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ สิบ ข้อนี้นะครับ
เออ
คะแนนที่พี่ก๊อบทำไปได้เนี่ย ทั้งหมดเลยเนี่ยคือ หนึ่งร้อยสี่สิบ คะแนนครับผม
โอ้โฮถือว่าโอเค
โอ้โฮ
โอเคอยู่
โอเคครับ ผมว่าค่อน ค่อนไปทางดีเลยด้วย
ได้อยู่ ๆ
ใช่
เออ
คือนักเตะที่เอามาพูดใน ในคำถามอันนี้หลายๆคนน่ะ มันเป็นคนที่เรารู้จักเขาอยู่แล้วแหละ แต่บางทีเราอาจจะแบบลืมเขากันไป ตัวผมเองยังลืมเลยถ้าไม่เอามาตั้งคำถาม
อืม อืม
ใช่
เออ เอามาทำไม ถ้าลืมอะ จริง ๆ อะลืมก็ควรลืมไป
ผม
เอามาเสียยากเชียวนะพ่อหนุ่มนะ
อุ๊ยผม ผม เฮ้ย ผม ผมลืมไป ผมไม่ได้มาล้างแค้นพี่ ผม ผมแค่อยากมาเล่นกับพี่เฉยๆ <chuckles>
เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าไปแข่งกับผมนะ ผมจะเอาแบบประเภทแบบว่า Fabien Barthez อะไรอย่างเงี้ย
โอ
เอาแบ้บเอา
ย
เอายาก ๆ ระดับนั้นเลยอะ เออ
สู้ตายครับ
เออ
<chuckles>
ไม่เป็นไรครับผม ล้อเล่นๆสนุกครับสนุกครับเออ
ได้ครับผมสนุกสนุก
บางคนมันอาจ มันอาจจะลืม ๆ ไป
ใช่ครับ
ลืมๆ ไปบ้าง อะไรอย่างเงี้ย เออ เฮ้ย แต่ว่าเนี่ยชุด ชุดเดียวกันอะ ผม ผมอยากให้ไปถามแฟนแมนยูอีกคนหนึ่งได้ไหม เพื่อนของเรา เพื่อนของเรา
ใครดีครับ
ซิกนัทได้ไหม ซิก ซิกนัทได้ไหม
อาได้ครับ
ไปท้าไปท้าซิกนัทสิ อยาก อยากรู้ได้กี่คะแนน แต่ผมขออย่างหนึ่งนะ
ครับ
คุณต้องเอาคำถามที่มัน
ชุด ชุดเดียวกัน
level เดียวกับผมนะ เออ ไม่ต้องชุดเดียวกันก็ได้ แต่แค่ level อะพอ ๆ กันอย่างงี้นะ
อาได้ครับ
เออไอ้แบบแบบไอ้ Dalot Ashley Young อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
เอาเถอะ
ได้ครับ
ผมว่าเขา เขาก็คิดไม่ถึง อาโอเค
ได้ครับได้ครับผม
สนุกมาก
โอ้โฮ ขอบคุณพี่ก๊อบมากๆนะครับ
อืม
วันนี้สนุกมากๆเลยจริงๆ
ครับผม
ก็ยังไงเนี่ยผมฝากเพื่อนๆทุกคนเนี่ยกดติดตามช่อง GG enjoy ของพี่ก๊อบเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เอาไว้ด้วยนะฮะ นี่พี่ก๊อบใส่หมวกลูฟี่แล้ว <chuckles> อุ้ยหูฟังหลุด
<giggles> ผมจะเบ่งพลังเกียร์ ห้า แล้วครับผม
<chuckles>
<laughs>
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะฮะ
โอเค
ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากช่องพี่ก๊อบเอาไว้ด้วยเหมือนกันนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีพี่ก๊อบก่อนด้วยนะฮะ แล้วก็สวัสดีทุกคนนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
<chuckles>